ดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมา ทำตัวละครอัพเวลเป็น 240 ครับ ดูว่าถ้าครบ 5 ตัวแล้วเนี่ย ในตัวละครของคริสตัลแบ่งปันเนี่ย ครบทุกตัวแล้ว 240 ไปแล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยการอัพ จะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ก็สำหรับ quest หลอดสุดแกร่งวันที่ 4 นะครับ เป็น อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นสมัคร carnival สุ่ม carnival อะไรพวกนี้นะครับ ก็เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ วันสุดท้ายน่าจะเป็นตีมอน ตีมังกร นะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า ก็คือในตัวละคร 5 ตัวเนี่ยมันจะมีวอลคิรี แคเมล แองเจเลีย เคโบ และเบไนนะที่ผมอัพ ใช้อัพนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าถ้าเกิดอัพไปแล้ว พอขึ้น <coughs> เป็นเวลตันหมดแล้วเนี่ยมันจะ ยังไงนะครับ ทุกตัวก็จะเป็น 200 นะครับ 21 มาลุ้นกันเลย นะครับ อย่างที่บอกว่า ทองมันหายากนะ ทองมันยังไม่ค่อยพอ ไม่เป็นไรกดมาเลยนะ ก่อนหน้านี้ผมเอาไปซื้ออันนี้ครับ เนี่ยซื้ออัน ใส่อุปกรณ์เนี่ย หายไปค่อนข้างเยอะ เพื่อที่มาทำ quest นี้ให้มันเสร็จ ทองมันก็เลยหายไปนะครับ ก็ ลืมซื้อ ต่อครับ นี่ครับ 240 แล้ว คริสตัลที่ใช้ร่วมกันผันผวนแรง รีบไปดูกันเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็มาดูกันนะครับ คลิกสิ่งปลูกสร้างคริสตัลใช้ร่วมกัน ยศตำแหน่งผู้เล่นถึงเอิร์ล คริสตัลนักบวชทั้งหมดระดับ 240 แล้ว ปลดล็อก ทะลวงคริสตัล ดูนะครับ ฮะ คือยังไงครับ 240 ไป 340 240 ไป 340 เท่ากับว่าตอนนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ 210 ไป 340 เลเวลสูงสุดตอนนี้น่าจะได้แค่ 340 เลเวลสูงสุดมอน ตัวละครน่าจะสูงสุดแค่ 240 ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วนะ เพราะดูจากขวามือเนี่ย นะครับ นำเข้าพลังงานเนี่ย เงินเนี่ยปัจจุบันน่าจะมีอยู่ 36M ตัว EXP มีอยู่ 61 ล้าน พลังทีมรบมีอยู่ 15 ล้าน ตัวละครมีอยู่ 36/45 ตัวนะครับ ที่ ในคริสตัล ถ้าเกิด นับรวม ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองดูกันไปพร้อมๆกันนะ ถ้ากด คืออะไร คือยังไง กด1ที ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง กดอีก1ที ก็ยังไม่มีเลเวลเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะมีลูกเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็พลังเพิ่มขึ้นเนาะ พลังเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อ่ะ 5,888 5,888 หรือว่าเราต้องอัพ ให้มันเต็มวงเนี่ย ใช้ทีละ เยอะอยู่นะ เนี่ยดูเงินหายไปน่าจะ2ล้าน น่าจะใช้เงินทีละ2ล้านนะครับ เนี่ยครับ ผมถึงได้บอกว่าทองมันจะหายากมากก็ตอนนี้แหละ ตอนเลทเนี่ย ก็เดี๋ยวมาลองอัพดูนะครับ ก็ว่าจะเป็นยังไง นะครับ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ โห ไม่ได้หายแค่2ล้านหายไป4ล้าน3ล้าน4ล้านแล้วช่วงหลังๆนะครับ ก็ 19M ดูว่าจะเหลือเท่าไหร่ เหลือ 15M นะครับใช้เยอะนะครับใช้เยอะอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ นี่นะครับก็คือ การอัปเกรดจะ ใช้ 25 ก็คือ 25,000 ในการอัพ นะครับก็ 25,000 เนาะ 25,000 เนี่ยเขาบอกว่าทรัพยากรที่เพียงพอ 25,000 25,000 25,000 มันจะมีพอไหมอ่ะ โอ้อันนี้ได้แค่ 23,000 ไม่ใช่ 23,000 2,300 เดี๋ยวนะ ตัวละครหลักปกติแล้วมัน เป็นตัวเบไนท์ใช่ไหมคือมันอัพตันไปแล้วหมายถึงว่ามันรวมตัวละครทุกตัวอยู่ใน ตอนแรกว่าเบไนท์มันใช้อัพ แล้วก็มาอยู่ในนี้เลยก็แสดงว่าเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเราอัพมันน่าจะขึ้นทีเดียวหมดเลย เดี๋ยวนะขอ โหคาดิก เพียบ คาดิก 19,000ไม่ใช่สิคาดิก 22,000 ค่อนข้างเยอะนะ 22,000 จะหาจากไหน ตรงนี้ก็ซื้อไม่ได้แล้ว อันนี้ก็แพง500ต่อ500มีที่หนึ่งที่ใช้ซื้อนะครับก็จะเป็นอันนี้เนาะ เนี่ยมันก็ได้แค่200 300 300นะครับ ถ้าเกิดว่าผมไปกดซื้อไอ้พวกนี้มาเพื่อที่จะเร่งทำ แต่ว่าตัวเราผมกลัวไม่มีรีวิวตัวละครมากเลยอะ ก็ จริงๆก็อยากทำให้ท่านผู้ชมดูนะว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามันอัพไปแล้วจะไปยังไงต่อ แต่ปัญหาหลักเลยอะมันคือถ้าเกิดตัวละครมันมาไวมากเกินไปผมไม่สามารถหาเพชรมาได้ไง แต่ว่าคอนเทนต์อันนี้มันเป็นคอนเทนต์อันเนี้ยเนาะ เดี๋ยวลอง หาเนี่ยผมก็แลกหมดแล้ว อันนี้ก็ จะไปสุ่มเอาเนี่ยก็ไม่คุ้มอ๋อมันมีอีกอันหนึ่งที่เป็นวงล้อเดี๋ยวผมต้องสงสัยต้องรอวงล้ออีกอันหนึ่งมานะครับเป็นวงล้อที่เป็นวงล้อสีฟ้าครับ มันจะได้ หมุนแล้วมันจะได้ หินทะลวงน่าจะ 5,000 เม็ด อันนั้นน่าจะโอเคอยู่ได้เยอะอยู่ก็เดี๋ยว ว่าไงไว้เดี๋ยวถ้ามีแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตตรงนี้ทีนึงนะครับก็ไม่คิดว่ามันจะใช้เพราะว่าตอนแรกมัน ไม่ถึงแล้วผมก็มากดซื้อเพื่อที่จะมาทำ quest ผมก็ไม่รู้ก็มาดูกันไปพร้อมๆกันเลยกับคลิปนี้นะครับก็ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ ก็จบไปเท่านี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวถ้า หาได้ครบอีก2ขาดอีก 21,000 ได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมาอัปเดตเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยผมไต่ไม่ได้แล้ว ตรงนี้มันน่าจะได้เยอะอยู่แต่มันไต่ไม่ได้มันไม่ไหวนะตัวละครไม่ไหวพลังไม่ไหว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็สั้นๆก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ